สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool พบกันอีกครั้งนะครับในชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับระบบที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุดนะครับระบบน้ำแร่นะครับ และ ozone นะครับ สำหรับชุดอุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับระบบนะครับที่ดีต่อสุขภาพที่สุดนะครับระบบนี้นะครับเป็นคำสั่งซื้อมาไกลนะครับจากเชียงรายนะครับ เรามาดูพระเอกของเราในชุดนี้นะครับเป็นเครื่องผลิตน้ำแร่นะครับ จาก USA นะครับ เป็นชุดน้ำแร่นะครับที่มีขนาดกระทัดรัดติดตั้งง่ายนะครับแบบนี้นะครับ งบประมาณในการนะครับ maintenance นะครับมีน้อยมากนะครับ พระเอกตัวที่2ของเราในชุดนี้นะครับ คือเครื่องผลิตนะครับ ozone นะครับปริมาณการผลิตนะครับ10 กรัมต่อชั่วโมงนะครับ ใช้งานกันง่ายๆนะครับแค่ปลายสวิตช์นะครับไม่ต้องใช้ความรู้ใดๆนะครับ ข้อดีของแก๊ส ozone นะครับคือสามารถฆ่าเชื้อโรคนะครับในสระว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดนะครับ ชุด ozone นะครับเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคในสระว่ายน้ำที่ pure และ fresh มากที่สุดนะครับดีต่อสุขภาพมากที่สุดนะครับ แต่ว่านะครับไม่นิยมใช้ในสระว่ายน้ำนะครับสมัยก่อนเนื่องจากราคานั้นสูงมากนะครับวันนี้นะครับทีมงาน WinWinPool ของเรานะครับได้ทำนะครับชุดนะครับคุณภาพแบบนี้นะครับให้เข้าถึงได้ง่ายในราคาที่ประหยัดนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับ แต่ ozone ก็จะมีข้อเสียในการที่จะคงตัวในน้ำนะครับได้ไม่นานนะครับวันนี้เราถูกควบรวมนะครับ2ตัวนะครับเข้ากับนะครับระบบน้ำแร่นะครับ น้ำแร่นะครับฆ่าเชื้อโรคได้ช้านะครับแต่อยู่ในน้ำได้นานนะครับ2ตัวนะครับจึงถูกควบรวมเข้าด้วยกันนะครับ แก้ไขข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวนะครับ ทำให้ระบบนี้นะครับ ดีต่อสุขภาพ ปั๊มที่เราเลือกใช้ในชุดนี้นะครับจะเป็นเอสป้านะครับไซเลนนะครับ S150 นะครับ เป็นปั๊มยี่ห้อเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถการันตีได้ถึง2ปีนะครับถูกรวมอยู่ในชุดนะครับสุขภาพชุดนี้นะครับ ถังกรองทรายนะครับสุดเก๋นะครับตัวนี้นะครับอีมุกนะครับ TMG นะครับ650นะครับนอกจากคุณภาพดีแล้วนะครับยังนะครับหน้าตาดีด้วยนะครับสวยสดใสนะครับสีเขียวแบบนี้มีจำหน่ายที่ WinWinPool ของเราเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับตู้ควบคุมนะครับมาตรฐานจากทีมงาน WinWinPool ของเรานะครับ ball valve นะครับ เป็น double union ball valve นะครับคุณภาพดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับห่วงใยในสุขภาพตัวเองนะครับจะมีสระว่ายน้ำทั้งทีนะครับ ควรจะเลือกนะครับสิ่งดีๆเพื่อตัวเองนะครับมากที่สุดนะครับวันนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับ ozone นะครับน้ำแร่ ozone นะครับ ประกอบเป็นชุดนะครับแบบนี้นะครับพร้อมให้ลูกค้านะครับยกไปติดตั้งได้สามารถติดตั้งได้ด้วยตนเองนะครับให้ทีมงาน WinWinPool เป็นพี่เลี้ยงนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับ สนใจนะครับสินค้าตัวนี้นะครับหรืออุปกรณ์สระว่ายน้ำตัวอื่นๆนะครับอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสอบถาม 02 508 1326-7 เช่นเคยนะครับถ้า add ไลน์มาคุยกันนะครับเป็นไลน์ add ก็ @winwinpoolshop นะครับ หรือช้อปปิ้งออนไลน์ก็ www นะครับ winwinpoolshop.com สำหรับผมปีชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ